วัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยในหัวข้อที่ว่า ถ้าหากคุณมีตัวละครหนึ่งในนี้สามารถดองเพชรยาวจน สี่จุดห้า ปีได้เลย เอาล่ะคลิปนี้เรียกว่าเป็นคลิปชี้เป้าดีกว่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการไล่ประเด็นอันนี้ผมย้ำนะว่า สี่จุดห้า ปีเท่านั้นนะ เพราะ สี่จุดห้า ผมไม่รู้ว่าจะมี อี เอ็กซ์ ใหม่ skill แบบไหนมาที่แบบมันลำบากอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มก่อน สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือตัวละครแรกผมแนะนำเลยนะโซโลครับ โซโลมันดียังไงต้องคุยก่อนว่ามันเป็นสายหมัดที่สามารถเปลี่ยนสีได้ แต่ถามว่ามันเก่งเท่าตอนแชงมาใหม่ๆไหมไม่ไม่ใช่ครับโซโลมันมาเป็นตัวที่ปรับสมดุลของเกมทั้งหมดเออเรียกงี้ดีกว่า เป็นสายหมัดที่ปรับสมดุลนะครับส่วนถ้าใครคิดจะเล่นคำแนะนำอย่างเดียวนะ ควร full ก่อนค่อยเล่นนะ หรือว่าแบบมีเหรียญสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออควรควรมีก่อนบ้างหรือว่า sup หนึ่งร้อยหกสิบค่อยเล่นนะ คือไม่ใช่แบบ sup น้อยๆไปเล่นไม่แนะนำนะเพราะตัวมันบางมากๆนะครับ อ่ะทีนี้ต่อมานะครับ อันนี้คือผมจะไม่อธิบายเยอะนะ ทุกคนก็น่าจะรู้ ต่อมานะครับคือไคโดครับ และไคโดต้องคุยอย่างนี้ก่อนสายวิ่งส่วนใหญ่จะอยู่เป็นปีครับ เหตุผลดังนี้นะ อ่าอย่างก่อนหน้านี้โอเด้งมาสองปีแล้ว โอเด้งก็ยังเล่นได้ถึงณปัจจุบัน ตอนนี้ก็ยังเล่นได้นะ แต่ถามว่ามันสู้ไคโดได้ไหมส่วนตัวมองว่าไม่ สู้ไคโดไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่ได้ เคลียร์นะครับ อ่ะต่อครับ ในส่วนของยามาโตะล่ะ ก็เล่นได้เหมือนกันครับ เห็นป่ะ เออ แต่ทีนี้ไคโดมันพิเศษกับเพื่อนตรงไหนครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ skill warp ถูกต้องเลยครับ คือแม่งพลิกเกมได้แบบพลิกเลยอ่ะ อย่างโอเด้งหรือคิงหรืออะไรเงี้ย เกิดมาใหม่แบบจะไปดึงธงหน้าบ้านอีกฝ่ายมันก็ทำไม่ได้ไง แต่ไคโดมัน warp ไปเลย มันเป็นตัวพลิกนะครับ แต่ว่าอ่านแมปให้ดีนะ ก็สำหรับมือใหม่ก็ลำบากหน่อยนิดนึง ต่อมานะครับก็คือในส่วนของตัวโอเด้งนั่นเองอ่าโอเด้งก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้นะ patch ปัจจุบันก็ยังเล่นได้นะครับ แต่ก็ตายบ่อยไหมก็บ่อย <laughs> เพราะแพ้หลายตัวเลย เจอกับไคโดหนึ่งหนึ่งก็ยังสู้ไคโดไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เล่นได้แต่ลำบากขึ้นเยอะมากๆ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม ตอบตามตรงว่าเล่นได้ครับ เมื่อกี้ผมข้ามมานะครับ คือตัวเซโต้จริงๆผมไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่ คือเรียกเรียกได้ว่าตอนนี้มันเป็น patch ของลบล้างสถานะ เออ ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวอนาคตอะ patch สถานะมันต้องกลับมาเหมือนเดิม ตอนนั้นอาจจะได้กลับมาเล่น แต่ไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆ ครับ อันนี้ตอบกันตามตรงเลย ใครเป็นเมเซโต้คือทำใจหนักๆนะครับ อย่างอย่างอย่างผมก็ทำใจแล้ว ก็ตอนนี้เป็น sup เรียบร้อย <laughs> ครับ อ่ะ ไม่อยากพูดเยอะไปต่อเลย ต่อมาคือตัวลูฟี่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวพระเอกของเกมที่เล่นได้อีกยาวๆเลยครับ ก็ทำไมล่ะ ส่วนตัวอย่างอย่างตอนเนี้ยโซโลมาถูกไหม เป็น meta แดงสีน้ำเงินน่ะ ชนะสีแดงถูกป่ะ เดี๋ยวตอน สี่จุดห้า ปีอ่ะ เดี๋ยวมันต้องเป็น meta น้ำเงิน ซึ่งลูฟี่มันก็อยู่ meta น้ำเงิน เออ งั้นหมายความว่าลูฟี่เล่นได้ยาวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ลูฟี่กลับมาเล่นสบายขึ้นเยอะ เนื่องจากว่าพอไม่มีแชงค์เนี่ย ทุกอย่างก็ง่ายขึ้น อ่า เพราะว่าอย่างโซโลใช้อาชูล่า แล้วก็ skill หนึ่งเพื่อซัดปิวมันก็ได้ หรือว่าตีคิงคองกันเพื่อสั่นและฆ่าเลยก็ยังได้ หรือฆ่าบิ๊กมัมก็ยังได้ เห็นป่ะ ตอนเนี้ยลูฟี่กลับมาแบบเต็มตัวเอาง่ายๆเวลาของลูฟี่เฉิดฉายเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอฮะ จะเจอแต่โซโลกับบิ๊กมัม คำตอบง่ายๆ แล้วก็ข้อดีของลูฟี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะสามารถทำเป็น sup boost สามได้เลยนะครับ เพราะว่าลูฟี่มันเป็นตัวทำ sup ได้ นั่นเองอ่าผมก็เลยให้เป็นดังนี้นะครับทำ sup ต่อได้นะทำ boost สามได้เลยนะ ต่อมานะครับสำหรับตัวไคโดนะฮะเรียกว่านะ patch เนี้ยเล่นได้เลยเนาะเนื่องจากว่าเห็นอยู่แล้วไคโดผมก็เล่นได้นะครับ ก็ไคโดไม่ไม่กลัวบิ๊กมัม ไม่กลัวไคโดสายวิ่งเลย ไม่กลัวไคโดใหม่ วงเล็บนะ ถ้าเกรดธงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคิงก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสายโล่ที่ กลับมานะครับ จากตอนแรกที่โดนแกงไปตั้งนาน ก็ตอนนี้กลับมาเล่นได้แล้วนะครับ เพราะณปัจจุบันเนี่ยจะเจอแต่โซโลบิ๊กมัมคิงหลักๆนะหลักๆนะที่เจอแบบหลักๆ แต่ทีเนี้ยต้องมีคนถามว่าและไคโดสู้กับโซโลได้ไหม ตอบตรงๆครับ คุณแทบจะไม่ต้องตีอ่ะ โซโลอยากตีอะไรปล่อยให้มันตีไปเลย เพราะตีคุณไม่เข้าครับ แล้วคุณก็จะเลือดเด้ง เนี่ยคำตอบผมให้ง่ายไหม แทบจะไม่ต้องตีเลย หรือถ้าโซโลใช้อาชูล่าไปแล้ว ตีสวนได้เลยครับ เพราะว่าเขาคืออย่าให้โซโลเปลี่ยนสีอ่ะเออง่ายๆ ถ้าเปลี่ยนสีคือก็อาจตายได้เลยนะครับ ตายแหละ แต่ถ้าไม่ไม่เปลี่ยนสีก็คือปล่อยให้ตีไปอย่างนั้นแหละ อยู่ได้ครับสบายๆครับ ตัวละครต่อมานะครับก็คือน้องยามาโตะนั่นเองเมื่อกี้ได้อธิบายเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ พร้อมคู่กับโอเด้งอ่ะนั่นแหละคล้ายๆกัน ต่อมานะครับก็คือตัวราชาของเรานั่นเอง ถามว่าณ patch ปัจจุบันผม เอากันตรงๆอ่ะนะ ตอนแรกผมคิดว่าโซโลมาแล้วจะฆ่าโรเจอร์แบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลแต่มันไม่ใช่ครับ ก็โรเจอร์เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังเล่นได้อยู่เลยครับ เออ คือมันปาดแต่ถามว่าเสียเปรียบอะใช่ครับ เสียเปรียบลำบากกว่าเดิม ซึ่งซึ่งลำบากมาตั้งแต่ตอนอาคาแล้ว แต่ถามว่าไอตอนเนี้ย patch เนี้ย ถ้าสมมติถ้าให้ผมเลือกนะ โรเจอร์เจอกับโซโลกับโรเจอร์เจอกับอาคา ผมยอมเจอโซโลดีกว่า คือคือโซโลมันยังไม่ใช่แบบเห็นปุ๊บแล้วเราไม่กล้าบวกอ่ะ มันยังกล้าบวกครับ แต่ว่าถ้าเจออาคานี่คือกูขอหนีอ่ะ คือมันมันมันไม่มีอารมณ์นั้นอ่ะอ่ะสมมติถ้าเราปาดโซโลได้อ่ะก็ครึ่งหลอดแล้วนะ งงป่ะเออ แล้วถ้าโซโลอาชูล่ามาประเด็นคือว่าโรเจอร์ก็ใช้ skill สองได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่โดนซัดปิวด้วยนะครับ เคลียร์ไหมครับ <laughs> ครับผมนั่นแหละ ถ้าโซโลอาอาชูล่าเมื่อไหร่โรเจอร์อาใช้อา skill สองสวนเลยครับ ก็คือเล่นได้ซะงั้นนะ จากส่วนตัวผมมองว่า มันเล่นได้ครับเนาะแต่ว่าโรเจอร์เสียอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมาะในการทำ sup คุณก็ลองคำนวณดูดีๆ แล้วกันนะครับว่า tag เท่านี้ทำ sup เหมาะไหม ถ้าใครว่าเหมาะจะอยากทำ boost สามก็ตามสะดวกไม่ว่ากัน ต่อมานะครับในส่วนของแชงนั่นเองอ่าเรียกได้ว่าแชงลำบากขึ้นนะ ส่วนตัวมองว่าลำบากขึ้น แต่ถามว่าคือตอนแรกอ่ะผมมองว่ามันจะเหมือนยุคลูฟี่กับแชงอะครับแชงมาแล้วลูฟี่เลิกเล่นไปเลยอ่ะมันเล่นไม่ไหว เออ ต้องบอกก่อนว่ามันก็ยังไม่ถึงกับอารมณ์นั้นนั่นเองก็ถามว่าเล่นได้ไหม ใครมีก็เล่นได้อยู่นะ ไม่มีปัญหานะ ส่วนตัวผมมองนะ เพราะว่า skill หนึ่งของแชงค์ยังไงมันก็ warp อยู่ดี และ skill สองมันก็ยังเป็นอมตะอยู่ดี แต่เอาง่ายๆว่าแชงค์คุณต้องเล่นแบบไม่มีฮาคิ คำตอบง่ายมากครับ ป้าบิ๊กมัมของเรานั่นเองต้องคุยกันว่าตอนแรกเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าทุกเกมจะเจอแต่ไคโด และผมก็มองว่ามันอาจจะเป็น meta เขียวแล้วมั้ง เพราะว่ามันมาแดงแล้วมาเขียวก็ต้องเขียวคู่ไง ถูกป่ะ แต่เป็นพลิกโผครับ มาเป็นโซโลแทน และทีเนี้ยที่เจอบ่อยๆหนักๆ ตอนนี้เลยนะ โซโลคู่บิ๊กมัมครับ หมายความว่าไอ้ไคโดเนี่ยไม่ได้ คือยังไงดี ถ้าเกมไหนที่บิ๊กมัมเจอไคโดอ่ะ บิ๊กมัมจะเกลียด ส่วนตัวผมก็เป็นอย่างนั้น ผมไม่ได้เกลียดไคโดนะ ผมเกลียดที่มันฟื้นฟูเลือดไม่ได้ครับ พอฟื้นฟูเลือดไม่ได้ถึงแม้ว่าฆ่าไคโดได้ก็ตาม แต่มันตั้ง สี่สิบห้า วิ เออ สี่สิบห้า วิเนี่ยมันโดนเพื่อนมาไล่ฆ่าได้เลยครับ สบายๆเลย นั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่เกลียดไคโดที่สุด เพราะว่ามันตัดเลือด มันฟื้นฟูเลือดไม่ได้อะเออ แต่ถามว่าบิ๊กมัมก็เป็นตัวเรียกว่าตอนนี้นะ ผมมองว่าเป็น meta เลยแหละ เพราะว่าไคโดคนเล่นน้อย ส่วนใหญ่คนเล่นโซโลคู่บิ๊กมัมสมมติ ถ้าผมมี ไอ ดี ที่บิ๊กมัมคู่กับใครเอ้ยโซโลอ่ะ ผมก็เล่นคู่นี้เหมือนกัน หรือว่าผมจะเล่นเป็นโซโลคู่คิงก็ได้ คู่อุตะก็ได้ เห็นป่ะ แต่ผมอาจจะไม่เล่นไคโดทำไมล่ะ เพราะว่าไคโดคู่แชงค์มัน เรียกว่าโซโลคู่บิ๊กมัมดีกว่าไหม เออ เนี่ยแหละคือคำตอบครับ ถ้ามีคู่นี้ผมก็เล่นคู่นี้เหมือนกันครับ ดังนั้นก็เลยต้องการจะบอกว่าตอนแรกที่ผมมองว่าพอไคโดมาป้าเล่นไม่ได้ อันนั้นเรื่องจริงนะ แต่ตอนเนี้ยพลิกไปแล้ว เพราะว่าโซโลมันคู่ป้ากันทั้งทั้งเซิร์ฟแหละฮะ ตอนเนี้ยไคโดจะไม่จะไม่ค่อยเจอหรอกครับ เจอน้อย ดังนั้นก็เลยเป็นตัวละครที่เล่นได้สบายแบบยาวๆ นั่นเอง เมื่อกี้เป็นคำอธิบายทั้งหมดนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชี้เป้ากันแล้วว่าถ้าคุณมีตัวละครตามนี้ผมว่านะเผลอๆดองเพชรยาวยันห้าปีก็ยังได้นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมมาบอกก่อน ตัวแรกเลยครับโซโลครับ ตัวที่สองครับไคโดครับ ตัวที่สามครับลูฟี่ครับ ตัวที่สี่ครับ ป้าของเรานั่นเองบิ๊กมัมอ่า ทั้งหมดผมให้อยู่ที่เท่านี้นะครับ ถ้าใครมีตัวละครตามนี้สามารถดองเพชรยาวได้ถึง สี่จุดห้า ปีหรือ ห้า ปี แล้วรอเปิดตัวละครใหม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวละครผมน่าจะอธิบายไปข้างต้นหมดแล้วอะส่วนที่เหลือก็น่าจะชัดเจนนะครับ ก็ไม่รู้จะบอกยังไงอะเพราะอธิบายไปครบแล้วจริงๆนะ ก็เป็นดังนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ ขออภัยด้วยนะ แต่ยังไงผมมองว่านะแพทนี้นะ บิ๊กมัมเนี่ย สุดๆละ <laughs> ครับ ตั้งแต่เล่นมานี่คือแม่งสุดๆละ ก็อย่างตอนนี้ที่ผมเล่นไคโดเนี่ยผมเจอกับบิ๊กมัมนะฮะ ส่วนใหญ่อันนี้ผมบอกก่อนเวลแปดสิบมันยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ถามว่าฆ่าบิ๊กมัมได้ไหมฆ่าได้เป็นบางตัว แต่บางตัวก็อาจจะฆ่าไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าบิ๊กมัมเลือดเหลือสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดก็ลดไม่เยอะด้วยนะฮะ แต่สิ่งที่บิ๊กมัมไม่ชอบเลยก็คือฟื้นฟูเลือดไม่ได้ นั่นแหละคือคำตอบที่ยังไงบิ๊กมัมก็เกลียดครับ ให้ตายยังไงก็เกลียด เพราะว่ามันตั้งเกือบหนึ่งนาทีอ่ะ มันคงไม่มีใครชอบหรอก นั่นแหละคือปัญหาของตัวไคโดเวลาเจอบิ๊กมัมนะ แต่ส่วนตัวยังไงผมก็มองเม meta นี้น่าจะบิ๊กมัมแล้วล่ะ โซโล อ่ะเผื่อมีคนถามต่อโซโลสู้บิ๊กมัมได้ไหม อยู่ที่จังหวะและเชิงครับณ patch นี้นะ เป็นเกมที่สมดุลเลย ก็ถ้าโซโลสามารถเปลี่ยนสีได้ตอนที่เล่นกับบิ๊กมัมก็สู้ได้ครับ แต่ถ้าเปลี่ยนสีไม่ได้ คุณก็แพ้ครับคำตอบง่ายมาก ก็เป็นดังนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำตัวละครถ้าคุณมีตามนี้ ดองเพชรอยู่ได้ยาวเลยครับ